อันนี้ครับผมเจอแล้วนะครับผม แต่ผมไม่ทราบนะครับผมว่ามันจะ ด่างจริงไหมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมพามา หาพญาจงอางนะครับ ที่เป็นดงมาเลยนะครับผม วันนี้เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมมาเลยนะครับ ว่าจะมีต้นด่างไหมนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ผมเจอหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับเป็นลาย ที่แบบว่า โดนเชื้อโรคนะครับผม นี่นะครับผม ลายพญาจงอางนะครับ จงอางด่างนะครับผม แต่ว่าด่างเทียมนะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นดงมาเลยนะครับผม นี่ครับ เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไป ชมเรื่อยๆนะครับผม อุ้ยมาดูต้นนี้ครับทุกคน ดูครับ ดูนะครับ ลายแบบว่าสุดยอดครับผม นี่คือด่างเทียมนะครับ แต่ด่างแท้ๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผม เอาให้ดูนะครับผม นี่เป็นต้นเล็กๆนะครับผม นี่เยอะแยะครับ ดูครับทุกคน นี่เจออีกแล้วครับด่างเทียมนะครับผม นี่นะครับ จงอางทั้งนั้นนะครับผม มีระหดปะปนไปด้วยนะครับผม ดูครับ นี่ระหด ใบเขียวๆนะครับ นี่ครับ มีรอยอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าคงไม่ด่างนะครับผม นี่ต้นใหญ่นะครับพญาจงอางครับผม นี่ครับเดินมาสักพักแล้วนะครับผม มาเจอระหดป่านะครับ นี่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับผมขึ้นตาม ป่า กล้วยนะครับผม เยอะครับ แต่ผมเดินเดินดูนะครับ ยังไม่เจอต้นที่ด่างที่เรา จะใช้ได้นะครับผม ดูครับใบสวยๆงามๆนะครับผม ขึ้นอยู่แถวต้นกล้วยนะครับ เยอะครับผม เดินหาพญาจงอางนะครับ แต่ว่าเจอระหดนะครับ นี่ครับเจอพญาจงอางหนึ่งต้นอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ใบใหญ่ๆนะครับ เยอะมากครับผมเดินดูแล้วนะครับ มีโหราด้วยนะครับผม โหราก็เยอะนะครับ ดูครับ ดูจากไกลๆแล้วนะครับผมไม่ด่างนะครับ เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับผม เมื่อกี้ผมเดินลงมานะครับ เห็นระหดเต็มเลยครับผม เดี๋ยวผมเดินดูเรื่อยๆครับ ถ้าเจอต้นไหนแปลกๆเดี๋ยวมาให้ชมกันนะครับผม ดูครับ ขึ้นเยอะเลยครับผม สวยทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเขียวกระจีเลยนะครับผม นี่ครับผมมาเจอระหดที่ขึ้นอยู่ตามต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ตายแล้วนะครับผม หอบใช้ได้นะครับผมกว่าจะขึ้นถึงนะครับผม ดูครับ สวยนะครับ ขึ้นอยู่3ต้นนะครับ แต่ดูแล้วไม่ด่างนะครับผม นี่ครับ แต่สวยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับอันนี้ครับผมเจอแล้วนะครับผม แต่ไม้นอกกระแสนะครับ ดูครับด่างเหลืองสวยเลยนะครับ เป็นสีฮาร์ปเลยครับผม กิ่งนี้ด่างนะครับ ด่างอยู่2กิ่งนะครับผมอุ้ยไม่ใช่2กิ่งเลยครับ3กิ่งเลยครับ นี่แล้วก็นี่ด้วยครับ สวยนะผม แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะต้นใหญ่นะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ แต่ว่าสวยมากครับต้นนี้ก็ขอเอาไปก่อนครับผม แต่ไม่รู้จะทำยังไงครับเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับ ดูครับทุกใบนะครับผมที่ขึ้นมานะครับ โอ้โห สวยอยู่ครับ
เอาเลยครับ ครับ
โอเคเราได้มาแล้วครับผม
สุดยอดครับ ไม้ด่างครับ น่าจะใช้ได้ครับ
ลงทุนครับผม
ครับ โอเคครับผมไม้ด่าง
<laughs> ลงทุนครับต้นนี้ ดูครับ
นี่ครับ ครับ
ที่มันด่างนะครับ นี่ครับที่ด่างนะครับผม ลงทุนเอาเลยครับผมต้นนี้ <laughs> เอาไปปลูกไว้ก่อนนะครับผมต้นใหญ่ก็ลงทุนถอนนะครับนี่ครับดูใบนะครับ ด่างอยู่นะครับ 3-4 กิ่งนะครับผม เดี๋ยวโอเคครับเราก็พาปลูกกันนะครับ เจออีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นกล้วยนะครับ ผมจับดูแล้วนะครับ ก็ลำต้นก็ ไม่ได้หักนะครับผม ดูครับ มีสีแบบว่าออกเผือกๆนิดๆนะครับแต่ผมไม่ทราบนะครับผมว่ามันจะ ด่างจริงไหมนะครับ ดูครับทุกใบครับผม โอ้โห เดี๋ยวลองเอาไปปลูกนะครับเอาไปลุ้นที่บ้านนะครับผม แต่ว่าผมดูแล้วนะครับใบนี้ก็สีเผือกเลยนะครับ3ใบนะครับผม เดี๋ยวผมเอาไปปลูกที่บ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวเราถอนกันเลยนะครับ
ใช่ไหมมาดิ
นี่เราทำการขุดรากกันครับผม เอาไปลุ้นที่บ้านนะครับแต่ไม่แน่ใจนะว่ามันจะ ขาวจริงหรือว่ามันต้นไม่สมบูรณ์นะครับแต่เราไหนๆก็มาแล้วครับผมเอาก่อนครับ โอเคเราได้มาแล้วครับผม นี่ครับผม เอาไปปลูกที่บ้านไว้ก่อนนะครับ โอเคเราพาปลูกกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม นี่ครับสำหรับวันนี้นะครับผม ได้มา2ต้นนะครับ นี่เป็นไม้ป่านะครับผม เป็นต้นไม้อะไรไม่รู้นะครับผม ถอนก่อนครับ ดูครับ สีขาวซีกหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าด่างแท้หรือด่างเทียมนะครับผม ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ วันนี้ ก็เราก็มืดค่ำเลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเวนเจอร์ด้วยนะครับ
ครับ
ก็วันนี้
เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆให้ดูอีกนะครับผม
โอเคครับ
โอกาสหน้าครับพบกันใหม่ครับ